สวัสดีครับ อยู่กับ KICKTENDER ก็มีข่าวที่น่าสนใจของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามาฝากกันนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับสัญญาของเขา ก็มาจากสกายสปอร์ตนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่ก็ได้ยืนยันว่าเขายังไม่หมดไฟนะครับกับแมนซิตี้ แล้วก็มีข่าวลือนะครับว่าอินโซ มาเรสกาครับ จะมาแทนเป๊ปนะครับ แต่ว่าทางเจ้าตัวของ มาเรสกาเนี่ยก็ได้ปฏิเสธนะครับ และต่อมาครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเป๊ป เขาก็บอกว่าผมมีความสุขที่นี่ และผมอยากอยู่ที่นี่ต่อ ผมจะพูดอะไรได้ล่ะ ผลลัพธ์มันเป็นตัวตัดสินเสมอ เมื่อถึงจุดหนึ่งบทบาทนี้สโมสรนี้ผู้ที่เหมาะสมที่สุดจะอยู่ที่สโมสรนี้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีข่าวลือมากมายหลายครั้ง แต่ผมก็อยากอยู่ต่อที่นี่ ผมรู้สึกตื่นเต้นเพราะยังมีโอกาสที่จะได้พัฒนาให้ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่ผมชอบ ฤดูกาลที่แล้วเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากมากๆ แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ ฤดูกาลนี้ดีขึ้นมากในหลายๆด้าน และผมก็อยากอยู่ต่อที่นี่ มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของผม และในตอนนี้ผมรู้สึกดี นั่นเป็นเหตุผลที่ผมอยากจะทำต่อไป ตรงนี้ก็สั้นๆนะครับ เป๊ปก็จะบอกว่า จะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อก็ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังมีความสุขอยู่ เขาชอบความท้าทายนะครับเป๊ปเนี่ย ยิ่งตอนนี้ มันเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเราพลาดมาเยอะ ฤดูกาลนี้นี่ต้อง กู้หน้าครับเป๊ป กวาร์ดิโอลา ต่อมาครับเป๊ปก็ได้บอกว่า ผมตื่นเต้นเพราะยังมีโอกาสที่จะได้พัฒนาต่อไป และนั่นคือสิ่งที่ผมชอบ ยังมีโอกาสที่จะได้พัฒนาให้ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้ และแชมเปี้ยนลีกเราอยู่อันดับ 4 โดยเหลืออีก 2 นัดในพรีเมียร์ลีกเราอยู่หัวตาราง และเรายังมีรอบรองคาราบาวครับ นั่นคือสิ่งที่กระตุ้นให้ผมตื่นเช้ามาในวันนี้ ผมต้องนึกถึงภาพว่ามันจะดีกว่าเดิม เมื่อเราแข็งแกร่งขึ้น สร้างโอกาสได้มากขึ้น เสียประตูน้อยลง และชนะเกม ชนะเกม ชนะเกม นั่นคือเป้าหมาย นั่นคือเหตุผลหลัก เมื่อใดก็ตามที่ผมรู้สึกว่ามันจบแล้ว และผมไม่สามารถดึงศักยภาพอะไรเพิ่มเติมไปกว่านี้ได้ หรือผมมองไม่เห็นหนทางที่จะทำให้ดีกว่านี้แล้ว ผมก็จะกลับบ้าน ผมยังคงมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่ เมื่อใดที่หมดความท้าทายครับ เป๊ปก็น่าจะออกนะครับ เชื่อว่าแฟนซิตี้ทุกคนไม่อยากให้ออกครับ เป็นไปได้ก็อยู่จนเกษียณไปเลยนะครับเป๊ปเนี่ย ต่อมาครับ เป๊ปวางแผนที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลหน้าหรือไม่ แล้วเป๊ปก็ได้ตอบว่า ฉันได้รับคำถามนั้นไปแล้วใน2คำถามก่อนหน้านี้ ฉันอยู่ที่นี่จะเกิดอะไรขึ้นใครจะไปรู้ล่ะ ไม่ว่าผมจะมีสัญญา10ปีหรือสัญญา6เดือน ฟุตบอลก็เปลี่ยนแปลงได้มาก ตอนนี้ผมโฟกัสที่เวสต์แฮมและพักผ่อนไปกับพ่อสัก 2-3 วันแค่นั้นเอง เราค่อยกลับมาเจอกันที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ ซันเดอร์แลนด์ เชลซี ไบรตัน และเกมอื่นๆที่รออยู่ข้างหน้า เป๊ปก็ตอบกักๆแล้วครับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นใครจะไปรู้นะครับอนาคตข้างหน้า ตอนนี้เขาโฟกัสที่ปัจจุบันนะครับก็คือกับเวสต์แฮมของวันเสาร์นี้แหละครับ ซึ่งเราได้เล่นในบ้านนะครับ ต่อมา เป๊ปไม่มีการพูดคุยเรื่องอนาคตของผม เป๊ป กัวร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้พูดถึงอนาคตของเขากับทีม ไม่มีการพูดคุยใดๆอีก ผมเคยบอกไว้ในฤดูกาลที่2หรือ3แล้วว่าผมไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดไป แต่ตอนนี้ไม่มีการพูดคุยอะไรเพิ่มเติมแล้ว แน่นอนว่าสโมสรต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่าง ทั้งสำหรับผู้เล่นและสำหรับผู้บริหารระดับสูง ยกเว้นเจ้าของสโมสรเว้นแต่พวกเขาจะตัดสินใจขายสโมสรซึ่งผมคิดว่าคงไม่เกิดขึ้นส่วนที่เหลือพวกเขาต้องเตรียมรับมือ ถ้าบอกมาแบบนี้แสดงว่าเป๊ปนี่ ยังรอสัญญาอยู่นะครับจาก แมนซิตี้ เป๊ป กัวร์ดิโอล่ากำลังพิจารณาที่จะออกจากแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ เป๊ป กัวร์ดิโอล่ากล่าว ในช่วง3หรือ4ปีที่ผ่านมา ผมถูกถามคำถามนั้นอยู่เป็นระยะระยะ ไม่ช้าก็เร็วผมไม่รู้หรอกอาจจะอายุ75หรือ76ปี ผมจะลาออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมเข้าใจคำถามนั้นเมื่อสัญญาของผมสิ้นสุดลงแต่ผมเหลือเวลาอีก18เดือน ฉันรู้สึกยินดีมีความสุขและตื่นเต้นมากกับการพัฒนาทีมของการได้อยู่ที่นี่ แต่คำถามนั้นเกิดขึ้นทุกฤดูกาลในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเสมอ ผมสบายดีครับสโมสรและทีมของผมมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากในแง่ของการตัดสินใจที่เราต้องทำและอะไรก็เกิดขึ้นได้ สุดท้ายก็กักกักแล้วครับเป๊ป เราก็ยังไม่รู้นะ 50-50 อยู่นะครับสำหรับอนาคตของเป๊ปกับซิตี้จะออกตอนไหนก็ยังไม่ทราบแล้วครับตอนนี้ ต่อมาครับเป๊ปบอกว่านิโก้กอนซาเลสเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญนะเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่เขาคนเดียวนะครับที่จะเล่นตำแหน่ง กองกลางตัวรับนะครับ ซึ่งทางโรดี้กับโควาซิชเนี่ยไม่พร้อมนะครับ นี่เป็นคำให้สัมภาษณ์ของเป๊ปต่อมาก็เป็นทางเชกีนะครับเขาก็ชมเชกีว่าเยี่ยมมากครับโดยเฉพาะ อายุและบุคลิกของเขาครับ ผมจะผลักดันเขา ผมไม่ชมเขามากเกินไป แต่เราพอใจมากจริงๆ ผลงานของเขาในแดนหน้า ทั้งประตูและแอสซิสต์มันน่าประทับใจมาก และเราอย่าลืมไปว่าเขายังเด็กมาก และมีทัศนคติที่ถูกต้องที่จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไป แล้วก็ย้ำท้ายนะครับว่าเชกีเนี่ยมีอีกหลายอย่างครับที่ต้องปรับปรุงสำหรับการสัมภาษณ์ของเป๊ป ต่อมาเป็นทางที่จะเจอกับเวสต์แฮมนะครับ เขาก็ถามว่านักเตะของซิตี้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมีใครจะสามารถลงเล่นได้ไหมนัดที่เจอกับเวสต์แฮม เป๊ปก็ตอบว่าไม่ครับ เรามีเกมพรุ่งนี้ และหลังจากนั้นเรามีเวลาอีก 5 วันก่อนเจอกับ Nottingham Forest สำหรับ Nottingham Forest หรือ Sunderland อาจจะมีนักเตะบางส่วนที่เริ่มกลับมา แต่สำหรับพรุ่งนี้ยังไม่มีนัดที่เจอกับเวสต์แฮมเนี่ยก็ยังไม่มีนักเตะที่กลับมานะครับ ถ้ากลับมาเป๊ปบอกว่าอนุนเลยครับ จะเป็นนัดที่เจอกับฟอเรสต์หรือซันเดอร์แลนด์ และสุดท้ายครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องการให้แมนซิตี้พัฒนาขึ้น เป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าว เราต้องการทำได้ดีกว่านี้ เราทำผลงานได้ดี และเรายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงให้ดีขึ้น ด้วยฟอร์มการเล่นของเรา เรายังไม่ได้อยู่ในจุดที่เราควรจะเป็น แต่ทัศนคติและความมุ่งมั่นของเรานั้นเหลือเชื่อ และนั่นช่วยให้เรามาถึงจุดนี้ได้ เรายังไม่ถึงระดับที่จำเป็นในการแข่งขันเพื่อชิงแชมป์ แต่เรามีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นไป และมันเป็นเรื่องที่ดี ก็เหมือนเดิมนะครับ จุดนี้เป๊ปก็อยากให้ทีมดีขึ้นกว่านี้นะครับ เพราะว่าทีมมีฟอร์มแบบนี้ครับ เป๊ปบอกว่าไปไม่ถึงแชมป์แน่นอน ถ้าอยากถึงแชมป์ครับต้องพัฒนา นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่เอามาฝากกันในคลิปนี้ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ